สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนามังกร ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ ก่อนอื่นเราจะไปดู Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ชาวมังกรในช่วงนี้ Energy ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวตนของคุณ โอ้ เป็น The Devil ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นตัวตนของคุณ ของชาวมังกรเลยทีเดียวนะคะ The Devil Queen of Pentacles Ten of Pentacles ว้าว The Moon และ Page of Swords Page of Swords นะคะ เอาละชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรในช่วงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่ามีความรักความหลงไหลอยู่กับใครสักคนหนึ่งอย่างมากๆเลย แล้วก็รู้สึกตัดขาดจากเขาไม่ได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันและมังกรนั่นเอง แล้วก็มีชาวธาตุน้ำมาด้วยนะคะ มีนกรกฎพิจิกโดยเฉพาะ มีนนะคะ รวมไปถึงชาวธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนู โอเค ชาวมังกรนะคะ คุณ คุณมีความหลงใหลกับใครคนนั้นนะ คุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากจะมีความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็ คุณค่อนข้างจะหลงใหลเขาน่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะมีในเรื่องของความเคลือบแคลงสงสัยนะคะ มีความหวาดระแวงหึงหวงขุ่นมัว บางคนอาจจะอยู่ไกลกัน แล้วก็มีความไม่ค่อยไว้วางใจกันสักเท่าไหร่ คุณอยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันเป็นไปได้ด้วยดีเนาะ คนที่คุณคิดว่าเขาเอ่อมีพร้อมทุกอย่างที่คุณต้องการ แล้วคุณก็อยากสร้างครอบครัวกับเขามากๆเลยนะคะ เอาละเราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างใคร energy เขาคนนั้นของชาวมังกรเป็นอย่างไรนะคะ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของเขาคนนั้น Two of Pentacles Death Seven of Pentacles The Moon และ Two of Wands เช่นกันนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ หรือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันนะคะ บางคนอาจจะมีแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อขนบธรรมเนียมประเพณีสังคมอะไรแบบนี้นะคะ ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นลักษณะของการไปไปมามานะคะ มามาหายหายผุผุโผล่โผล่อะไรแบบนี้ จนบางครั้งเขาคิดว่า เออความสัมพันธ์นี้มันดู เหมือนจะมีการจบลงไปแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็แต่เขาอ่ะเขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณนะคะมีความรู้สึกผูกพันกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆเลย นะแต่เขาก็ไม่แน่ใจเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ <coughs> เป็น energy ที่แบบเป็นลักษณะของ การที่ ยังไม่กระจ่างแจ้งหรือเหมือนความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนดูคลุมเครือนะคะยังมีความไม่ค่อยไว้วางใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่หรือไม่แน่ใจยังไม่เชื่อใจนะคะแล้วก็มีของเรื่องของความหวาดระแวงความหึงหวงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่าเอออยากที่จะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นั่นเอง นี่เราลองไปดู energy นะคะ สถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะสิบเหรียญเป็น energy ที่ดีนะคะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะสามารถที่จะมีความลงตัวความราบรื่นความสดชื่นนะคะการวางอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวคุณเองอาจจะต้องการอะไรที่มันมั่นคงแหละมีความมั่นคงเป็นปึกเป็นแผ่นเป็นครอบครัวนะคะ สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะแต่มัน มันน่าจะเกิดจาก การที่คุณจะต้อง ไม่ไปยึดติดมากเกินไปนะคะ The Fool ต้องเป็นลักษณะของการปล่อยวางแล้วก็แบบเหมือนกับสร้างความสุขทางใจขึ้นมาให้ได้เนาะความสัมพันธ์แบบนี้มันจึงจะเกิดขึ้นนะคะมีความสุขความสมหวังเพราะว่ามันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะในปัจจุบัน energy ดีนะคะเป็นสิบเหรียญเนาะแต่ในอดีตสิบดาบนะคะคุณเคยผ่านอะไรที่ทุกข์ระทมนะคะความสัมพันธ์ที่โอ้โหมันดูย่ำแย่มากเลยนะคะคิดหนักคิดมากหรือมีความเจ็บปวดมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดูร่อแร่หรือว่าทำท่าจบลงไปนะคะอย่างที่แบบเรารู้สึก เสียใจเสียใจอย่างมากๆนะคะเพราะว่าเหมือนโดนดาบทิ่มแทงอยู่ข้างหลังความรักที่เหมือนมีใครมาทิ่มแทงนะคะทรยศหักหลังอะไรก็ตามนะคะความรักที่เต็มไปด้วย ความหลอกลวงหรือว่าอะไรที่ เรารู้สึกสาหัสกับมันนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงปัญหาอื่นๆที่มันอาจจะรุมเร้าด้วยนะคุณอาจจะหยุดนิ่งไปเรื่องของความรักไปสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ The Hangman ในท่ามกลางความหยุดนิ่งเนี่ยนะคะก็เหมือนคุณไป ได้ศึกษาหาความรู้อะไรนะคะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณอะไรนี้นะคะทำให้คุณแบบเหมือนมีการตื่นรู้นะคะเนี่ย ในท่ามกลางความนิ่งเงียบความเงียบงันนะคะคุณอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ The Hermit นะคะคุณอาจจะดีลกับชาวกันนะคะ ในท่ามกลางความนิ่งเงียบเนี่ยคุณก็พิจารณาไตร่ตรองนะคะถึงข้อดีข้อเสียต่างๆนะคุณคิดสระตะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักว่าจะเป็นอย่างไรนะคะถึงในตอนนี้คุณก็ยัง ก่อนที่จะ take action อะไรคุณจะค่อนข้างระมัดระวังนะคะ Nine of Pentacles ค่อนข้างที่จะคิดเยอะกับความสัมพันธ์นะคะมีการวางแผนมีการที่พิจารณาไตร่ตรองอะไรให้ถี่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องมีการทุ่มเทนะคะหรือว่ามีการทำงานอย่างหนักในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะแล้วก็บางทีคุณอาจจะ มีในเรื่องของปัญหากันในเรื่องของการที่อาจจะ เรื่องของเวลาหรืออะไรอาจจะไม่ลงตัวนะมีคนทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้อย่างมากแต่เหมือนเหมือนเป็นฝ่ายทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างนี้นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้แบบว่าเออคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะแต่จู่ๆเนี่ยการที่แบบว่าคุณอะนะคะได้ศึกษามาเยอะนะคะในที่สุดคุณก็สามารถที่จะปล่อยวางมันได้นะคะ The Fool คุณมีความรู้สึกว่า เอาละในเมื่อเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความเสียใจเจ็บปวดนะคะเพราะว่าเราอาจจะไป คาดหวังอะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะหรือว่าเราเป็น energy ของอะไรที่ไม่ปล่อยวางตอนนี้คุณก็เลยจะเปลี่ยนตัวตนเป็นคนใหม่ นะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเอง The Fool คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตมันต้องเริ่มต้นใหม่ละ มีอะไรก็คงจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเริ่มจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออไม่อยากจะไปยึดติดกับอะไรมากมายนะคะคุณมีความรู้สึกว่าอยากเดินทางอยากท่องไปในโลกกว้างอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระอะไรก็แล้วแต่นะคะมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเศร้าทั้งหลาย นะคะในที่สุดคุณก็ทำได้สำเร็จนะ จาก energy ของสิบดาบที่แสนเจ็บปวดในอดีตนะคะคุณได้พักฟื้นตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วในที่สุดคุณก็ปล่อยวางได้ นะคะคุณมีความรู้สึกว่าโอเคดีมากขึ้นนะไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะ คุณอาจจะยังไม่ได้ เจ็ดดาบนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจหรือว่าเชื่อใจอะไรเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าชวนให้สงสัยอยู่นะ หรือว่าเออมีอะไรที่เขาดูเหมือน เหมือนทำอะไรลับหลังก็ตามหรือบางทีเหมือนเขาอยากจะหลีกหนีความสัมพันธ์นี้อะไรก็ตามแต่คุณเหมือนกับแบบว่าปล่อยวางแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้ทิ้งซะทีเดียวก็ยังแอบดูอยู่เหมือนกัน Page of Pentacles นะคะ เหมือนกับว่าก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้แหละว่า ให้อะไรกับเราบ้างให้การเจริญเติบโตนะคะการพัฒนาทางด้านของเอ่อชีวิตนะทางด้านของ จิตใจระดับจิตใจเราหรือเปล่านะคะ ถ้ามีการพัฒนาหรือว่าเราได้ประโยชน์ตรงนี้เราก็จะไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แคร์มากมายกับตรงนั้นแล้วนะคะ กลายเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะสิบ เหรียญมากับเก้าถ้วยเนี่ยเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุขนะ มันเหมือนเริ่มความสุขจากภายในของตัวเองก่อนนะคะ ตัวเองมีความสุขจากภายในเก้าถ้วยเนี่ยคนที่แบบว่าพออกพอใจในตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีความสำเร็จเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรืออะไรเราก็พอใจกับเขา พอใจกับความสำเร็จตรงนี้รู้สึกขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลยอยู่ได้อย่างสบายๆ happy happy แล้วก็เลยเหมือนกับไปดึงเอาพลังงานดีๆต่างๆเข้ามาจากที่แบบเคยเลวร้ายก็กลายเป็นดีขึ้นมาซะงั้น นะคะสิบ สิบเหรียญเนี่ยนะคะ มันมองถึงความมั่นคงในอนาคตได้นะคะ มองถึงอะไรที่เป็นรูปเป็นร่าง การพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะ หรือว่าการได้กลับมารวมกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือ energy ของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน ต่อไปเราจะลองไปดูนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ มีข้อความอะไรอยากจะบอกกับชาวมังกรในช่วงนี้บ้างนะคะ ข้อความในใจของเขาเขาอยากบอกว่า I keep feeding my ego despite knowing the outcome นะคะ มันอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่นิ่งเงียบหรืออะไรเงี้ย ด้วยความที่มีอีโก้ของเขานั่นแหละนะคะ ที่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ My own expectation hurt me so bad เป็นเขาด้วยนะที่อาจจะแบบเหมือนคาดหวังอะไรต่างๆในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เขาเสียใจและเจ็บปวดเนาะ อาการความเจ็บปวดน่าจะมีเกิดขึ้นจากทั้งสองคนนะคะในที่ผ่านมา If you know if I know then what I know now I would not get let you go <coughs> มันน่าจะมีช่วงที่เขาได้ได้เดินจากคุณไปนะคะ หรือว่าห่างจากคุณไป เพราะว่าแต่เขาก็เสียใจนะว่าถ้าเกิดรู้อย่างเนี้ยเขาอะไม่อยากจะจะเดินจากคุณไปเลยนั่นเอง I'm planning to return soon แล้วในที่สุดเขาก็วางแผนที่จะกลับมาในเร็วๆนี้นะคะ ก็อาจจะมีช่วงการนิ่งเงียบนิ่งเฉย แล้วในที่สุดเขาก็วางแผนนะคะ ว่าจะกลับมาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็คือ soon ในเร็วๆนี้ด้วยนั่นเอง โอเค ต่อไปเราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์ นะคะ ของชาวมังกรเป็นอย่างไรนะคะ มีคนมาง้อน <laughs> มีคนมาง้องอนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ นี่เลย นะคะ ก็ พยายามที่จะเข้ามาง้อเนาะ อีกคนนึงก็แบบดูเฉยๆนิ่งๆ อาจจะมาตอนที่แบบว่าเออคุณกำลังอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ แล้วก็เขาอาจจะส่งข้อความมาหรือว่ามาด้วยตัวเองเลยก็ตาม นะคะ เอาละ แต่มันก็มีช่วงนิ่งเงียบแหละนะคะ ก็อย่างที่บอกมันว่ามีช่วงนิ่งเงียบนะคะ อาจจะมีการนิ่งเงียบแล้วมาง้อนะคะ หรือว่าง้อแล้วยังไม่คืนดี ยังกลับไปอยู่ในความนิ่งเงียบ แต่ในที่สุดอะนะคะ ภาพที่เกิดขึ้นในอนาคตก็คือการปล่อยวางนั่นเองนะคะ การที่จะต้องแบบ เออไม่ไปยึดติดไม่ไปถือสาอะไรมากมายนะคะ นี่เป็น energy ของชาวมังกรที่ดูเหมือนว่าปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้ แล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะมีความสุขต่อไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักของชาวมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Erotic Imagination Healing Process และ Money Matters โอเคสำหรับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละ ชาวมังกรน่าจะมีความหลงไหลนะคะ คือมันมีความหลงไหลซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นในเรื่องของ erotic เนาะ ความเรื่องของ passion เสน่หาอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ มันดึงดูดคุณนะคะ ให้แบบว่าต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ต้องผ่านการเยียวยาก่อนนะคะ healing process เพราะว่ามีการนิ่งเงียบใส่กัน มีระดับความเจ็บปวดสิบดาบอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องมาเยียวยารักษาจิตใจ รักษาบาดแผลกันเนาะ ปัญหาในความสัมพันธ์หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ money นะคะ เรื่องของเงินนั่นเองนะคะ ปัญหาการเงินก็ทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้เช่นกัน ต่อไปเราลองไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไร สำหรับชาวมังกรนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ obsession บางทีมี การคิดมากเกินไปคิดหมกมุ่นนะคะ ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของคู่ของเรานะคะ มากจนเกินไปนั่นเอง hidden feeling คืออาจจะมีคนซ่อนความรู้สึก เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงนั่นเองนะคะ และทำให้คนคิดมากคิดมายนะคะ คิดว่าเขารักเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ยังอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ อืม อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บางคนอาจจะยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะต้องค่อยๆพัฒนาไปนั่นเอง ต่อไปเราจะลองไปดูแนวทางการ แก้ไขหรือข้อแนะนำนะคะ จาก Angel ที่จะให้กับชาวมังกรนะคะ บอกว่า Soulmate อ๋อ Soulmate ขึ้นมาอีกแล้ว ใครที่ดีลอยู่กับ ธนูบ้างไหมคะว่า เมื่อวานธนูก็ได้ Soulmate เนาะ อันนี้มังกรก็ได้ Soulmate Retreat เนี่ยค่ะ เป็นการที่แบบว่าเออใช้เวลา อยู่กับตัวเอง บำบัดเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จะต้องอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าการที่ไพ่อยากจะแนะนำว่าเอาละ ถ้ามันมีอะไรที่หนักหนาสาหัสนะคะ แล้ว เราเยียวยาตัวเองให้ได้นั่นเอง ส่วนถ้ามีการกลับมานะคะ งอนง้อขอคืนดีอะไรเนี่ย ลองใช้เวลาร่วมกัน อยู่ร่วมกันนะคะ ตัดขาดจากสิ่ง รบกวนภายนอกสักพักหนึ่งนะคะ ไปทำความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยกันในท่ามกลางความสงบนะคะ หรือว่าจะไปเยียวยาบาดแผลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ attraction เอาละ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องของชีวิตเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังจะมีความสุขในเร็วๆนี้ เพราะว่าคุณจะทำมันได้นั่นเองนะคะ you you attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ พยายามอยู่ให้มีความสุขได้กับปัจจุบัน มีความสุขได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัวนะคะ บางคนมีความสุขยากมากๆเลยนะ อันนู้นก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ แล้วก็มาบอกว่าฉันไม่มีความสุข จริงๆแล้วความสุขเกิดจากในใจของตัวเองนะคะ ถ้าเราแบบว่าเอ่ออะไร ที่เป็นสิ่งสิ่งละอันพันละน้อยนะคะ บางคนแค่ทานอาหารอร่อยๆก็มีความสุขแล้ว บางคนได้ฟังเพลงเพราะๆก็มีความสุขนะคะ เอ่อ เป็นเรื่องภายนอกที่เราสร้างความสุขได้อย่างง่ายๆ และที่สำคัญก็คือสร้างความสุขจากจิตใจของตัวเองนะคะ เวลาที่เรามีความทุกข์เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเบี่ยงเบนประเด็นไปนะคะ หาความสุขให้กับตัวเองให้ได้ เท่านี้คุณก็จะสามารถมีความสุขแล้วก็ attract มันไม่ใช่แค่ attract นะคะ ดึงดูดเฉพาะความรัก เพราะว่ามันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณด้วยนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะ ข้อคิดสำหรับ ชาวมังกรนะคะ ข้อคิดสำหรับชาวมังกรเขาบอก just do it แค่ลงมือทำเท่านั้นเองนะคะ ในสิ่งต่างๆเนาะการสร้างความสุขให้กับตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางอะไรก็ตามนะคะ อะไรก็ตามก็คือพยายามที่จะสร้างความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อนนั่นเอง แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ คิดว่า energy สิบเหรียญเนี่ย คุณจะต้องทำได้อย่างแน่นอนเนอะความความสำเร็จ ความสดชื่น ความรักที่มันมีความปึกแผ่นมั่นคง ความสดชื่นราบรื่นลงตัวนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมังกรในช่วง ครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถที่จะ ลงเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ออนไลน์นะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ oracle แล้วก็คอร์สเยียวยาจิตใจนะคะ แล้วก็ คอร์สความรักความสัมพันธ์นะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวก็มีในเรื่องของ ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางช่อง description นะคะ แล้วก็ที่ช่องคอมเมนต์ ก็ลองไปดูได้นะคะ เอาละในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรทุกคนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ